หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ทุกคนมันก็มาอยู่ในเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week นะ ก็มาเป็น Player of the Week ทีมชาติพี่โดก็มาอีกแล้ว ซึ่งเอาจริงๆ ผมควรจะได้ลงคลิปตั้งแต่วันพฤหัสเมื่อวานแล้ว แต่ว่าแอป อี เอฟ Hub skill มันยัง bug อะไรตำแหน่งมันยัง bug อยู่นะ ก็ตื่นเช้ามาวันเนี่ยหกโมงครึ่งวันศุกร์แอปมันก็แก้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ โอเค เปิดมาตัวแรกเลยเป็นยาซินอายารี box to box เหรอ ตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ เล่น เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ได้ ถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็ Off Style Form Standard ค่าพลัง speed แปดสิบห้า Acceleration แปดสิบแปด เอาจริงก็พอมีอยู่นะสำหรับ Box to Box แต่ว่าก็ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้น Physical Contact เจ็ดสิบสี่ ก็พอมี Balance แปดสิบแปด Stamina เก้าสิบเอ็ด ค่าพลังเกมรับก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับ Box to Box อ่ะ Defensive Awareness เจ็ดสิบสาม Engagement แปดสิบ Tackling เจ็ดสิบแปด Aggression แปดสิบเอ็ด ก็ไม่ได้แย่เลย ส่วนค่าพลังเกมรุกสำหรับ Box to Box ก็ถือว่าแจ่มนะ Ball Control แปดสิบหก Dribbling แปดสิบสาม Tight Possession เก้าสิบ Low Pass แปดสิบแปด Long Pass แปดสิบสาม Finishing เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน skill ก็ไม่ได้มี skill เล่นท่าอะไรอ่ะ มี skill เกมรับ Interception นิดหน่อย แล้วก็เป็น skill ยิง แล้วก็ skill ส่ง ผมบอกตามตรงว่าอายารีตัวนี้มันค่าพลังมันน้อยไปหน่อยนะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าค่าพลังดีค่าพลังแจ่มแต่ว่าโดยรวมอ่ะค่าพลังไส้ในยังถือว่าน้อยนะสำหรับผมอ่ะแล้วก็ในเรื่องของ skill มันเพิ่ม skill ไม่ได้มันไม่มี skill เกมรับ มันไม่มี skill เล่นท่าในตำแหน่ง box to box ค่าพลังถือว่าโอเค แต่ว่าผมจะให้เฉยๆนะตัวเนี้ยถามว่าใช้งานได้ไหมผมว่าใช้งานยากอยู่นะสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็น่าจะมีทางเลือกตัวอื่น box to box ที่ดีกว่านะเฉยๆนะไปตัวแรกเฉยๆเลย ตัวต่อไปเป็นอันโตนิโอนูซาปีกซ้ายของนอร์เวย์ ฟอร์ม standard boost accuracy อืม เป็น boost ที่ดีมากเลยนะ boost ไม่โดน speed acceleration แต่ว่าไปโดนส่ง โดนยิง speed เก้าสิบเอ็ด acceleration เก้าสิบเอ็ด kicking power เก้าสิบเอ็ด physical contact เจ็ดสิบเอ็ด อาจจะดูนพอมีแต่ก็ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้น balance แปดสิบเก้า โอเค stamina แปดสิบสี่ โอเค Offensive Awareness แปดสิบดี ball control แปดสิบเก้า dribbling เก้าสิบสอง Tight Possession เก้าสิบ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ Low pass แปดสิบสอง long pass เจ็ดสิบห้า finishing แปดสิบเอ็ด ส่วน skill ก็ double touch first time shot Fighting Spirit long range curler long range shooting มี pinpoint มี sole control มี two passing มี double touch cut behind turn chip shot control skill กับค่าพลังสำหรับ prolific ผมก็ให้สุดโหดอ่ะแต่ถ้าไม่มี boost อ่ะ มันดูอ่อนลงไปเลยว่ะ ยิงน้อยลงส่งน้อยลง แต่ว่าถ้ามี boost ผมก็ให้สุดโหดแต่ถามว่าไม่มี boost ก็เล่นได้ไหมก็เป็น prolific ที่เล่นได้อยู่ดี skill ค่อนข้างที่จะครบไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว skill เล่นท่า skill ยิง skill ส่ง แล้วก็ค่าพลังก็เป็นปีกที่วิ่งไวเลี้ยงบอลได้ส่งได้ยิงคม สุดโหดนะสำหรับอันโตนิโอนูซาตัวนี้ ไปสุดโหดเลย ตัวต่อไปเป็นจูริโอเอนชิโซ hole player form standard โอ้ มันแทบจะเหมาหมดในตำแหน่งเกมรุกเลยว่า speed เก้าสิบสาม acceleration เก้าสิบสาม kicking power แปดสิบแปด balance เก้าสิบสี่ stamina แปดสิบหก ค่าพลังโคตรเยอะเลยปะ offensive awareness แปดสิบ ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบสอง tight possession แปดสิบเก้า low pass แปดสิบเอ็ด long pass เจ็ดสิบหก finishing แปดสิบเอ็ดค่าพลังดูเก่งกว่านูซ่าตัวเมื่อกี้อ่ะอืมดูเล่นง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องรอ boost ด้วย แต่ข้อเสียของเอนจิโซคือมันไม่มี skill เล่นท่าเว้ย เราเล่น curler เน้น shooting through passing sole control first time shot fighting spirit cut behind and turn มันขาดแค่double touch outside curler มันมี อะไรพวกนี้ scissor feint ก็ไม่น่าจะได้กดอะไรขนาดนั้นเสียดายขาด double touch อยากจะให้สุดโหดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่มี skill ที่สำคัญสำหรับคนอื่นไม่รู้ว่ามองว่าสำคัญหรือเปล่านะ แต่ผมว่าตำแหน่งตัวรุกต้องมีว่ะ skill เนี้ย ผมให้ใช้งานได้นะจูริโอเอนจิโซตัวเนี้ยเอาจริงก็กึ่งๆไปทางสุดโหดเลยแหละ แปลเอนจิโซใช้งานได้ เอาจริงไปอยู่สุดโหดได้นะ แต่ว่าไม่มีdouble touch ก็ใช้งานได้นี่แหละ ตัวต่อไปเป็นอาดากูแล creative form standard speed แปดสิบเก้า acceleration เก้าสิบ ก็เพียงพอแล้วสำหรับครีเอทีฟถือว่าไวมาก ๆ เลยด้วย Physical Contact เจ็ดสิบ พอมี balance เก้าสิบ ดี stamina แปดสิบห้า ถือว่าโอเคนะ ปกติกูแลมันเป็นตัวที่stamina น้อยนะ Offensive Awareness แปดสิบเอ็ด ดี ball control แปดสิบเก้า ดี dribbling เก้าสิบเอ็ด ดี tight possession เก้าสิบ ดีมาก low pass แปดสิบเก้า long pass แปดสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นครีเอทีฟที่ส่งดี แล้วยังจะยิงคม finishing ถึง แปดสิบ ลูกโค้งถึง เก้าสิบ เลยนะ ส่วน skill ก็มีdouble touch through passing มี pinpoint มี long range curler มี interception แถมมาด้วยเหรอ มี first time shot มี sole control track back pinpoint outside curler one touch pass skill เล่นท่ามี skill ส่ง skill ยิงพอมีวิ่งไวเลี้ยงบอลได้ ส่งได้ยิงคมค่าพลังค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เขียวเยอะมากสำหรับอาร์ดากูแล form standard ตัวนี้ ผมให้สุดโหดเลยนะ เป็นครีเอทีฟที่เก่งมากๆเลย ดีนะมาเป็น form standard เมื่อก่อนอาร์ดากูแลมาเป็นฟอร์ม inconsistent นะ ไปกูแลไปอยู่ข้างหน้านูซ่าเลย ตัวต่อไปเป็นเคอร์ติสโจน offensive wingback form standard speed แปดสิบเก้า acceleration แปดสิบเก้า ก็สำหรับ offensive wingback แบ็กบุกก็ไม่ได้ถือว่าไวขนาดนั้น แต่ว่ามันเล่น ซี เอ็ม ได้นะเว้ยเทพโจนเนี่ย มหาเทพเคอร์ติสโจน physical contact เจ็ดสิบห้า ก็พอมี balance แปดสิบห้า stamina เก้าสิบสอง ค่าพลังเกมรับประมาณเนี้ย awareness เจ็ดสิบห้า engagement แปดสิบ tackling เจ็ดสิบหก aggression แปดสิบเอ็ด ผมว่าเล่น ซี เอ็ม มาแจ๋วมากเลยนะ Offensive Awareness เจ็ดสิบเก้า ball control แปดสิบหก dribbling แปดสิบห้า tight possession แปดสิบแปด ก็พอเลี้ยงบอลได้แล้วส่งดีมากนะ long pass แปดสิบแปด แล้วก็ส่งดีมาก low pass แปดสิบแปด long pass แปดสิบสาม finishing เจ็ดสิบสอง ก็พอมี finishing ด้วย ผมว่าค่าพลังเหมาะเล่น ซี เอ็ม อ่ะอืมเก่งใช้งานได้ในตำแหน่ง ซี เอ็ม ดู skill มี double touch cut behind turn interception man marking sole control through passing pinpoint outside curler ผมว่าเป็น ซี เอ็ม โคตรเก่งเลยนะเว้ยสำหรับเคอร์ติสโจนตรงนี้ถึงแม้ว่าค่าพลังอ่ะมันจะดูถึง เก้าสิบ แค่ stamina แต่ว่า skill ค่อนข้างที่จะโอเค skill เกมรับมี skill ยิงมี skill ส่งมี skill เล่นท่ามีความไวมีค่าพลังเกมรับมีเลี้ยงบอลพอได้ แล้วก็ส่งดี ซี เอ็ม เก่งมากผมให้ใช้งานได้นะเคอร์ติสโจนตัวเนี้ยแปโจนไปอยู่ข้างหลังเอนชิโซเลย ตัวต่อไปมันชื่อว่าอะไรแอนเดรสคามาลิกเหรออ่านผิดก็ขออภัยนะ hole player สองเท้า form standard speed แปดสิบ acceleration แปดสิบหก ก็ไม่ได้ไวเลยขนาดนั้น สูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอ้แต่อายุ สามสิบสาม แล้วเนาะ Kicking Power แปดสิบเก้า balance แปดสิบหก stamina แปดสิบสาม Offensive Awareness แปดสิบเก้า ดี ball control แปดสิบแปด dribbling แปดสิบหก Tight Possession เก้าสิบ Low pass แปดสิบห้า finishing เก้าสิบ ก็เป็น เอส เอส ก็ bug ถึง ร้อย ก็แน่นอนมันไปดันตรงพวกค่าพลังเลี้ยงบอลแล้วก็finishing อะไรพวกนี้แล้วก็ offensive awareness พวกนี้มันจะช่วยดันตำแหน่งนี้แหละ ค่าพลังเอาจริงผมบอกผมส่วนตัวผมว่าค่าพลังก็ไม่ได้ดูเล่นง่ายเลยขนาดนั้นนะ ไม่ได้ไวขนาดนั้น แล้วก็physical contact น้อยมาก สูงแค่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลี้ยงบอลก็ถือว่าดีแต่ยิงคมแล้วก็ส่งดีเล่น เอส เอส ผมว่าต้องเล่น เอส เอส ว่ะสำหรับตัวเนี้ย skill ก็ cut behind turn double touch long range curler มี sole control มี super sub มี through passing โอเค มี skill เล่นท่า มี skill หม่ง มี skill ยิง มี skill ส่ง ค่าพลังผมว่าต้องเล่น เอส เอส ว่ะถนัดสองเท้าด้วย เล่น เอ เอ็ม เอฟ กับกองหน้าส่วนตัวผมว่าเฉยๆนะ ไม่ได้ไวเลยขนาดนั้น แล้วเป็น hole player ด้วย ผมว่าเล่น เอส เอส ดีที่สุดแล้วสำหรับคามาลิกตัวนี้ผมไม่ใช้งานได้นะ แต่ต้องตำแหน่ง เอส เอส ว่ะ เพราะว่า skill ก็ค่อนข้างที่จะโอเค ค่าพลังก็ยิงคมส่งได้เลี้ยงบอลได้ อาจจะไม่ได้ไวเลยขนาดนั้น แต่ว่า เอส เอส ก็เล่นได้นะ ใช้งานได้นะ แปลคามาลิกไปอยู่ข้างหลังเทพโจรเลย ตัวต่อไปเป็นมิเกลโอยาซาบาลสองเท้า form unwavering deep lying forward speed แปดสิบสี่ acceleration แปดสิบห้า kicking power แปดสิบแปด physical contact เจ็ดสิบห้า ก็พอมีด้วยเนี่ย ความแข็งแกร่ง balance แปดสิบหก stamina แปดสิบสี่ ค่าพลังมันไม่ถึง เก้าสิบ เลยแต่ก็ แปดสิบ ไปปลายๆอ่ะ offensive awareness แปดสิบแปด ball control แปดสิบหก dribbling แปดสิบห้า tight possession แปดสิบเก้า low pass แปดสิบแปด lob pass แปดสิบหก finishing แปดสิบหก จากค่าพลังถึงแม้ว่าจะดูไม่ถึง เก้าสิบ เลย แต่ก็ใช้งานได้อะเล่น เอส เอส ถามว่าเล่นกองหน้าเล่นปีกไหวไหมไม่ไหวว่า เอ เอ็ม เอฟ ไหวไหม ผมว่า เอ เอ็ม เอฟ พอได้อยู่นะ off style กับ เอส เอส สำหรับโอยาซาบาวตัวนี้ถนัดสองเท้า form unwavering ด้วย skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องค่ะอยู่อย่างเดียวก็ skill เล่นท่า double touch มี cut behind turn มี sole control acrobatic finishing fighting spirit first time shot one touch pass pinpoint outside curler through passing ขาด double touch ทำไมถึงไม่มี double touch นะ ถ้ามี double touch จะดูเก่งมากเลย แต่ก็จากค่าพลังเท้าที่ถนัดฟอร์ม skill ประมาณนี้เล่น เอส เอส เอ เอ็ม เอฟ ก็ใช้งานได้แหละ แต่เสียดายจริงๆไม่มี double touch แปลโอยาซาบาวค่าพลังดูเล่นง่ายกว่า แต่ในเรื่องของ skill ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะ ผมให้คามาลิกดีกว่านะ ใช้งานได้โอยาซาบาว ต่อไปเป็น The GOAT คริสเตียโนโรนัลโด Goal Poacher สองเท้า form unwavering Striker Instinct มันโดน Acceleration แน่เลยฮึบ โอ้ถ้าไม่มี boost ดูเฉยๆ มากเลยว่ะที่โดอ่ะ ถ้ามี boost speed แปดสิบหก acceleration แปดสิบสาม ก็พอมี speed สำหรับคนแก่อายุ สามสิบเก้า physical contact แปดสิบ ดี มีความแข็งแกร่งจำสิบแปด ดี stamina แปดสิบสี่ ดี offensive awareness เก้าสิบเอ็ด ดี ball control แปดสิบสอง dribbling แปดสิบเอ็ด tight possession แปดสิบ ก็ถือว่าเลี้ยงบอลได้ finishing เก้าสิบเอ็ด เลยนะเว้ย header แปดสิบห้า head kicking แปดสิบ โค้ง แปดสิบสอง ถ้ามี boost ผมให้ใช้งานได้นะพี่โด skill ก็เหมือนเดิมอะตอนเล่นเครื่องเน้น shooting acrobatic finishing มี fighting spirit first time shot heading skill กัปตัน skill กองหน้าสายรอจบ แต่ว่า speed มีเลี้ยงบอลก็พอมีอยู่ ยิงคมความแข็งแกร่งก็มีหาช่องก็โอเคถนัดสองเท้า goal poacher ถ้ามี boost ผมไม่ใช้งานได้นะเว้ยพี่โดอะแต่ถ้าไม่มี boost ก็เฉยๆอะแต่ว่าตอนนี้มันมี boost อยู่ก็ใช้งานได้ไปก่อนแล้วกันแปโดไปอยู่ข้างหลังโอยาซาบาวเลย ตัวต่อไปก็เป็นไม้เมยอง ไม้เมียงนาน ไม้มะยง ฟอร์ม Unwavering นะค่าพลังโก awareness เก้าสิบ catching เก้าสิบ parrying แปดสิบห้า reflex เก้าสิบสาม reach เก้าสิบสอง jump ถึง เจ็ดสิบห้า เลยนะ ถือว่าพอมีค่าพลัง jump อยู่เป็น offensive goalkeeper ค่าพลังโกแค่นี้ผมก็ให้สุดโหดแล้วถึงแม้ว่า parrying มันจะ แปดสิบห้า ก็เถอะ แต่ว่าค่าพลังสำคัญสำคัญมัน เก้าสิบ หมดเลยนะ awareness เก้าสิบ reflex เก้าสิบสาม reach เก้าสิบสอง นี่คือ สาม ค่าพลังที่สำคัญสำหรับโก skill ไม่มี low punt แต่ว่าในเรื่องของฟอร์ม unwavering กับค่าพลังโกอย่างนี้จัมอย่างนี้ ก็สุดโหดนะ ไม้ไม่ยองตัวเนี้ย แต่โกมันก็ต้องลองเล่นเองนะ บางทีอาจจะรั่วก็ได้นะ ถึงแม้ว่าค่าพลังโกมันจะเยอะ สุดโหดนะ ไม้ไม่ยอง ตัวต่อไปเป็นคริสเตียนโรเมโร Destroyer ฟอร์ม standard ดูค่าพลังมันดี ค่าพลังเกมรับ เก้าสิบ หมด awareness เก้าสิบเอ็ด engagement เก้าสิบสาม tackling เก้าสิบสาม aggression เก้าสิบสี่ skill ค่าพลังเกมรับดีมาก jump เก้าสิบ physical contact แปดสิบเก้า ดี stamina แปดสิบแปด ดี แล้วทีเด็ดคือ speed แปดสิบเจ็ด เลยนะ Player of the Week กองหลังที่วิ่งไวก็ไม่ได้มาบ่อยๆ speed แปดสิบเจ็ด วิ่งไวมาก acceleration ออกตัว เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะ ผมว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆสำหรับโรเมโรตัวนี้ใครที่เอาไปทำเล่นตัวจริง ลง rank ก็เล่นได้ทำ full team การ์ดเขียวก็เก่งมากๆ skill เกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด skill หายไป skill หนึ่งอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่า skill สำคัญสำคัญก็มีหมดค่าพลังเกมรับดี skill เกมรับโอเค แล้วมี one touch pass แถมมาด้วยตัวนี้สุดโหดนะโรเมโรตัวนี้ถึงแม้ว่าฟอร์ม standard ก็เถอะแปโรเมโรไปอยู่ตัวแรกของสุดโหดเลย ตัวต่อไปก็เป็นนูโน่เมนเดสแต่ไปยิงอย่างนั้นมาทั้งโดทั้งเมนเดสเลยแต่ค่าพลังมันก็สุดโหดอยู่แล้วเปล่าวะ offensive wing back ด้วยทั้งที่ควรจะเป็น finisher แต่ว่ากลัวคนไม่ใช้ เลยมาเป็น offensive wing back เลย speed เก้าสิบหก acceleration เก้าสิบห้า ไวมาก physical contact แปดสิบสอง ดันจะมีความแข็งแกร่งอีก balance แปดสิบสาม stamina เก้าสิบสี่ kicking power แปดสิบแปด ค่าพลังเกมรับ แปดสิบ หมด โคตรจะสุดโหดแล้วก็เลี้ยงบอลดีมาก ball control แปดสิบเอ็ด dribbling แปดสิบห้า offensive awareness แปดสิบ tight vision เจ็ดสิบเก้า low pass เจ็ดสิบแปด lob pass แปดสิบสาม ก็พอมีค่าพลังเปิดด้วย finishing ถึง เจ็ดสิบสอง ส่วน skill มีมี skill เกมรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill แล้วก็มี skill ส่ง skill ยิง และค่าพลังวิ่งโคตรไวค่าพลังเกมรับดีเลี้ยงดีส่งได้ แข็งอีกต่างหาก ต่อให้ไม่มี boost ก็ดูเก่งอยู่ดีนูโน่เมนเดสสุดโหดผมว่าโหดที่สุดในแพ็คแล้วนูโน่เมนเดสเนี่ยแบ็คที่วิ่งไวค่าพลังเกมรับดีความแข็งแกร่งมีเลี้ยงบอลดีส่งได้ แล้วก็ skill เกมรับสำหรับแบ็คก็ค่อนข้างที่จะโอเคห้า skill เลย มี skill ส่งมี skill ยิง ไม่น่าจะมีแล้วมั้งสำหรับตำแหน่งแบ็คซ้าย ถ้าไม่ใช่ตัวตำนานนะสุดโหดนะแปเมนเดสไปอยู่ตัวแรกเลยว่ะ เอาจริงตัวส่วนใหญ่มาแพ็คนี้นี่ฟอร์ม standard กันเยอะเลยนะ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ทีมชาติสัปดาห์นี้ ซึ่งเอาจริงตัวสุดโหดห้าตัวนะใช้งานได้ห้าตัวเฉยๆมีอยู่ตัวเดียวผมว่าแพ็คนี้น่าเปิดอยู่นะส่วนตัวผมอยากได้ตัวไหนผมอยากได้ไม้เมยองว่ะอยากได้โกอยากได้โกมาเล่นนะเออเผื่อจะเจอโกเพชรในตมสักทีนะก็เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะใครได้ตัวไหนอ่ะก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อนนะเพราะว่าแต่ละคนนะก็มีตัวที่เล่นเข้ามือยังไงเล่นไม่เข้ามือยังไงก็ไม่เหมือนกันนะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับวันนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ